ตามหา ตามหา ตามหาเด็กน้อยของผมอยู่
อะไรอ่ะเหอ
อะไรเหรอ ตามหาคุณ ตามหาคุณ
สวัสดีครับไม่มีบอกอะไรนะใช่
นะ
สวัสดีครับทุกคนเราปิดกล้องกันแล้ว
ปิดกล้องแล้วเย้
เป็นแฟนกันปะครับ
คิดถึงทุกๆคนนะครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันนะครับตอนเย็นนะ4 โมงถึง4 โมงครึ่งใช่ไหม
ใช่
พบกันนะครับ
ใครร้องเพลงได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ฟ้า
เฮ้ย
<laughs>